ครับมาดูกันว่าครึ่งหลังจะเป็นอย่างไร อันเดรียเปียโลส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับ โอ้โหยิงลูกนี้ ให้ทำประตูได้ เกมตามหลังอยู่แล้วฟอร์มผู้รักษาประตูก็ไม่ดีเอาซะเลย เรามาดูสกอร์หลัง เป็นบอลทุ่มของเรอัลมาดริด
ปีแรส
ได้โอกาสแล้วเรอัลมาดริดได้ประตูครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม โอ้โหไม่ผ่อนเลยครับนั่นมาอีกประตูแล้ว
ถือว่าเล่นสมกับเป็นมืออาชีพนะครับเวลายังไม่หมดก็ไม่ตายใจครับไม่มีผ่อนให้คู่ต่อสู้ได้โอกาสลุ้นกลับมาเลยแหละครับ ฟานนิสเตอรอย เบคแฮม
โอกาสมาถึงแล้วประตูที่สามวันนี้เขาแฮตทริกได้เขาฟอร์มดีจริงๆ ไปจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
โอ้โหกำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
เรามาดูสกอร์อีกครั้ง นำห่าง
โซล่า โอ้ฝั่งรุกก็โชว์
โอกาสมาถึงแล้วถูกผู้รักษาประตูปัดออก ไฮคลาสที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาด